เอาละครับ ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเต้ เอ็กซ์ เอ็น Fire นะครับ โอเค เปิด Lucky Block อันแรก เอาลืมลืมปักท็อตครับผมต้องปักท็อตก่อนแอบ <laughs> ไม่รู้ปักเพื่ออะไรแหละ เขาเตรียมมาให้ก็ทำทำทำไปเถอะอะไรแบบนี้นะฮะ โอเค ทุบ เอาท็อตยังปักไม่หมดแล้ววะ โอเค สงสัยแหลกนะครับ โอเค เปิด ไม่มีแมวอะไร ลงมาข้างล่างสิ ข้างล่างก็รู้สึกว่าไม่มีแมวอะไรเช่นกันนะฮะ เฮ้ยเราจะให้ลงมาทำไมเนี่ย Oh my god เดี๋ยวเดี๋ยวอื้อหือ มามามาตั้งกันต่อบล็อกไปตรงกลางเลย รู้สึกว่าจะไม่ได้ของดีสักอันนะฮะ <laughs> นะครับผม โอเค ได้แต่ lucky bow นี่แหละมานะฮะ โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ชึบ เก็บมา อู้เดี๋ยวโดนแลกแลกโอ้เชิดแหลกมาก แหลกมากๆครับผม โอเค ทุบ แล้วก็ทุบ อู้เดี๋ยวโดนแหลกอีกแล้ว โอ้โห เซ็งว่ะ สงสัยคนเล่นเยอะนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร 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 ทุบ โอเค ทุบ นะฮะ โอเค ปั๊บปั๊บ โอเค เยี่ยม ต่อขึ้นไปเลย เฮ้ย ปีนขึ้นไป ไม่ใช่ต่อ เฮ้ย แล้ว creeper อยู่ตรงนั้นได้ไงครับผม <laughs> creeper อยู่ตรงนั้นได้ไงฮะ ชิบหายแล้ว ไปอีกตรง อีกที่อื่นดีกว่า โอเค มาทางนี้ ชึบชึบเดี๋ยวเนาะ ก่อนลบครับผม เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม สักแป๊บนึงนะ ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ แล้วก็ชึบ ปึ๊บ เดี๋ยวเราชึบพึบฮึบฮึบ โอเค ตรงนี้ ไปเลย ไปเลย let's go let's go ไปครับผม จังหวะนี้ เราต้องไปให้ถึงตรงกลาง ก่อนที่จะโดนสอย ต้องไปถึง ต้องไปถึงบล็อกอย่าแหลกนะเว้ย ขอร้องบล็อกอย่าแหลก โอเคนะ เข้าใจ เข้าใจตรงกันนะ เออ โอเค ดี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 ทุบ หมูหมูหมูด่วนด่วนด่วน เอา เอา เอามาเลย ผมต้องการอาหาร วอนมาก ผมวอนมาก โอเค เยี่ยม เออ สวัสดี เอ็น พี ซี ถ้าเราเกิดฆ่านายเราคงไม่ได้เนื้อหรอกเนาะ เอ้ย แล้ว creeper ยืนอยู่ตรงนั้นได้ไงครับผม อืม คีปง creeper ใจเย็นนะ ใจเย็นนะลูกพ่อ อย่าเพิ่งมานะ โอเค ได้อยู่นะฮะ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มีคนไปถึงตรงกลางแล้วครับ เดี๋ยวผมลักไก่ฮอน ถึงเวลาลักไก่แห่งประชาชาติ เล็งแล้วก็ยิงไป แล้วก็ทุบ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  นั่นแหละ วิถีแห่งการลักไก่ครับผม เยี่ยมมาก <laughs> โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้เพชรห้าก้อน my god โอ้โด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 มาก่อนครับผม โอเคถังลาวาเอามาก่อน ทุบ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  เอิมไม่เอาตัวนี้ไม่เอา โอเคมีกล่องตรงนี้นะฮะโอเคอู้ชุดเกราะโอเคเยี่ยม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  เยี่ยมโอเคเยี่ยมมากโอ้โหใครยิงวะเฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน ขอครับไอ้นี่ก่อนขอครับไอ้นี่ก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็นนะ ขอครับโอ้โหครับไม่ได้ด้วยไม้ไม้สติ๊กมาก่อนเลย โอเค โอเคขอขอดาบ โอเคดาบแล้วก็หมวกโอเคเยี่ยม ใส่เข้าไปปึ๊บชึบชึบ โอเคเยี่ยมมาพร้อมพร้อมลุกครับผมมา ใครจะมาก็มาเว้ย โอเค ลัคกี้โบแล้วผมขึ้นไงเนี่ยเออขึ้นทางนี้ สวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดี อีกนัดหนึ่งล่วง อีกนัดหนึ่งล่วงอีกนัดหนึ่งล่วง อีกนัดหนึ่งล่วง โอ้ไม่ล่วงว่ะ โอ้โหโอ้โห โอเคล่วงแล้ว <laughs> นะฮะโดนแรงระเบิดของลัคกี้โบ โอเคมีใครมาไหมใครจะบวกว่ามาเหลือสี่คนนะฮะ โอเคว่ามาใครจะบวกก็บวกเลย อะไร โอเคลัคกี้โบเยี่ยมนะฮะ มาใครจะบวกก็มาเลยครับผมไม่กลัวละ โอเคเดี๋ยวขอเช็คก่อนใครอยู่ใกล้ฉัน โอ้โหอันนี้อยู่ใกล้มากๆเลย นี่อันนี้อยู่ใกล้มากครับนั่นไงชัดเลย ยืนทำอะไรเหรอสวัสดีนั่นไง <laughs> นัดเดียวล่วงเลยเว้ยโอเค โอ้โหตก ตกเลยจังหวะนี้ เหลืออีกสองคนนะฮะโอเค โอเคอยู่ไกลผมอยู่เนาะ โอเคทุบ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  อือฮึ Ender Pearl ขอบคุณครับ โอเคเอิ่มเอานี่มาแทนก่อนปึ๊บปึ๊บเก็บไหม โอเคทิ้ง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 ของไม่จำเป็นพวกนี้โอเคทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งไปนะฮะโอเคเยี่ยม อีกกี่คนวะ เอิ่ม อีกสองคนนะฮะคนนี้เขาอยู่ใกล้เขาต้องได้รับชะตากรรมก่อนนะครับ มาเอาเว้ย ต่อมาทำไมเพื่อนต่อมาทำไมกลับไปกลับไป นั่นแหละยิงให้ล่วงนั่นล่วงไปแล้วครับผมโอเค เหลืออีกคนนึงนะฮะโอ้รู้สึกว่ารอบนี้ผมจะโหดมากนะครับ โอเคเดี๋ยว ผมว่าเขาคงอยู่ไกลอยู่เนาะคงไม่มีพิษมีภัย โอเคเดี๋ยวขอเปิด lucky block ให้หมดก่อนถ้างั้นก่อนที่จะไปหาเขานะฮะ โอเคเพชรเพชร เก็บมา กี่อันหกอันเองโอ้น้อยถือว่าน้อยนะฮะจังหวะนี้ ทุบ โอ้โหซอมบี้ใส่ชุดเกราะเพชร โอเคเขาอยู่ห่างผมอยู่นะครับไปไปไปได้อยู่ได้อยู่ ทุบ อืมขอแค่ธนูไม่ขอธนูเออขอแค่ธนูไม่ขอธนูคืออะไรวะ ขอแค่ลูกธนูไม่ขอธนูเออต้องพูดอย่างนี้ครับผมอืม โอเคมีบล็อกมาโอเคเยี่ยมมาก จุบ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 อือฮึเขาอยู่ไกลผมไม่เอ่ยตรวจสอบชี้ โอ้สี่สิบแปดบล็อกเข้ามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมต้องไปปราบปราม ผมต้องไปปราบปรามนั่นไงโอ้โหชุดเกราะเพชรเว้ย เฮ้ยไม่ใช่ชุดเกราะเหล็กเว้ยเอามาเอาละเว้ยเอาละเว้ย โอเคโจมตีระยะไกลก่อนนะฮะ ชุดเกราะเขาค่อนข้างจะเหนือกว่าผมนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวโต๊ะครับด่วนจี เราต้องการกำลังเสริมรองเท้าเพชรนั่นแหละเยี่ยม โอเค เยี่ยมมากเอ๊ะน่าจะได้อยู่นะครับ กางเกงเขาเหนือกว่าผมนะฮะ เอ้าวิ่งตกเฉย โอ้ย โอ้ยวิ่งตกเฉยเลยนะฮะโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ